สวัสดีครับ FC ครับ วันนี้ก็มาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับแอดมินก็หายไป 2-3 วันนะครับ FC น้องต้นข้าวสุปรียาตาอุดมนะครับพี่น้อง วันนี้แอดมินก็มีข่าวสารมาฝากพี่น้องอีกเช่นเคยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดมินด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับพี่น้อง แอดมินก็ได้ติดตามน้องอยู่ตลอดนะครับก็ไม่ได้ทิ้งไปไหนนะครับเพียงแต่ช่วงนี้เหตุการณ์บ้านเมืองของเรามันไม่ค่อยสงบแอดมินก็เลยทุ่มเวลาไปกับการติดตามข่าวสาร ชายแดนไทยกัมพูชานะครับซึ่งล่าสุดก็ปราสาทตาควายก็ยึดกันคนละครึ่งครับเขมรครึ่งหนึ่งไทยครึ่งหนึ่งนะครับเพราะว่าเขมรก็วางกับระเบิด ไว้รอบ บริเวณนะครับทหารไทยก็ไม่สามารถบุกเข้าไป ยึดได้หมดนะครับพี่น้อง ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็แบ่งให้มันอยู่ไปถ้ามันอยากอยู่นะครับพี่น้อง แผ่นดินไทยมันอยากได้ก็ช่างมัน แต่ที่แน่ๆนะครับพี่น้อง แต่ที่แน่ๆนะครับพี่น้องเลย ซากศพ กลิ่น โชยฟุ้ง เต็มสมรภูมิเลยครับเต็มชายแดนเลยเขมรมันไม่ไปเก็บศพ เพื่อนนักรบของมันครับพี่น้องอีกาบินเต็มท้องฟ้าเลยครับ เห็นหล่อดูอเนจอนาถนะครับแล้วก็สยดสยองด้วยครับพี่น้อง นี่แหละครับ เขมรนะควรจะรู้จักผู้นำตัวเองให้มากขึ้นนะครับพี่น้องช่วยกันแชร์ออกไปนะครับเผื่อญาติพี่น้องเขมรมันได้เห็นคลิปนี้มันจะได้รู้ว่าเพื่อนมัน นอนเน่าอยู่ในสนามรบครับพี่น้อง ฝากไว้แค่นี้ครับสำหรับเรื่อง กัมพูชานะครับพี่น้อง มาเข้าเรื่องของเราดีกว่านะครับพี่น้องเลยน้องต้นข้าวสุปรียาตาอุดมนะครับพี่น้องก็ ช่วงนี้ก็รู้สึกว่างานของน้องนี่ทีมากเลยนะครับมีงานตลอดครับพี่น้องเลยก็บอกว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์ของ ชาวจังหวัดกาญจนบุรีไปแล้วนะครับเพราะว่า งานในจังหวัดกาญจนบุรีถ้าไม่มีน้องต้นข้าวนี่คงจะไม่เป็นงานครับพี่น้องเลยต้องมีน้องต้นข้าวถึงจะ มีคนมาดูเยอะครับพี่น้องเลย วันนี้แอดมินก็จะนำ โปรแกรมงานของน้องต้นข้าวมาบอกกล่าว FC ของน้องต้นข้าวทุกคนนะครับไปเลยครับพี่น้องไปเฝ้าวันนี้ รายการสุปรียานะครับ สุปรียามหาลาภนะครับคืนนี้ครับอย่าพลาดนะครับ 2 ทุ่ม ทางไลฟ์สดนะครับพี่น้องทั้งช่องสุปรียาตาทางช่องต้นข้าวสุปรียานะครับไลฟ์สดพี่น้องเลย ไปรอรับชมกันแอดมินก็จะรอรับชมเหมือนกันนะครับใครที่ยังไม่รู้ประวัติความเป็นมาของน้องต้นข้าวและย่านีนะครับพี่น้อง ก็จะได้รู้ในรายการนี้แหละครับ ว่าความเป็นมา ที่เลี้ยงน้องต้นข้าวมาแบบไหน และก็ใช้ชีวิตกันแบบไหนนะครับ ผ่านความลำบากกันมาขนาดไหน วันนี้แหละครับก็จะได้รู้นะครับพี่น้อง ก็ไปติดตามกัน2 ทุ่มวันนี้ครับ ครับส่วนอีกงานหนึ่งนะครับ ก็พลาดไม่ได้เลยครับ เป็นงานกิจกรรมนะครับ เป็นงานระดับ โลกเลยก็ว่าได้นะครับ งานเนี่ยก็ น้องต้นข้าวก็ได้ลง ไว้ที่ Facebook ส่วนตัวนะครับ ขอกราบคุณนายแพทย์ประสิทธิ์กรรม กุลนินนะครับ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีที่ได้มอบโอกาสให้หนูได้เป็นส่วนหนึ่งในการประชาสัมพันธ์ ทีมฟุตบอลบ้านเกิด ทีมพลังการ FC ที่ได้เลื่อนชั้น สู่ไทยลีกเป็นครั้งแรกและฤดูกาลแรกครับพี่น้องเลย และยังได้รับข้อมูลเบื้องต้นว่าหนูอาจจะได้เป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ 51 นะครับ โดยจังหวัดกาญจนบุรี เป็นเจ้าภาพครับพี่น้อง โอ้โห น้องต้นข้าวก็จะมีส่วนร่วมนะครับ ในมหกรรมกีฬาคิงคัพครั้งนี้ด้วยนะครับ แต่จะเป็นบทบาทไหน น้องจะได้ทำอะไร บทบาทอะไรต้องไปติดตามปลายปีนี้ครับพี่น้องคอยดูแล้วกัน น้องก็อาจจะได้ทำหน้าที่เป็นทูตในการ สื่อสารกับคน ทั่วโลกหรือว่าจะได้ร้องเพลงเปิดงานก็ว่ากันไปครับคอยติดตามดูเอาเองครับพี่น้อง ส่วนอาทิตย์หน้านะครับพี่น้อง ก็ไม่ใช่อาทิตย์หน้าแล้วครับ อาทิตย์นี้แหละครับ อาทิตย์จะถึงนี่แหละครับพี่น้องเลยวันที่1 2 3นะครับ ก็จะตรงกับวันอังคารพุธพฤหัสนะครับ น้องต้นข้าวก็มีงาน3 วันเลยครับ ก็คือเป็นงานในจังหวัดกาญจนบุรีนี่แหละครับไม่ไกลบ้านนะครับพี่น้อง วันที่1 สิงหานะครับ วัดหนองเสืออำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีเด้อพี่น้อง วัดท่าม่วงครับ จังหวัดกาญจนบุรี หนองเสือนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ส่วนวันที่2นะครับ2 สิงหาคม วัดหวายเหนียวนะครับอำเภอ ท่ามะกานะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับพี่น้อง ส่วนวันที่3นะครับ ก็เป็น3 สิงหาคม โรงหล่อพระสุมเรือนแก้วนะครับอำเภอเมือง พิษณุโลกนะครับ ก็3 วัน ของอาทิตย์หน้านะครับ อังคารพุธพฤหัสนะครับ3 วัน ก็น้องก็มีงานตลอดนะครับ ก็เป็นงานใกล้ๆบ้านด้วย แล้วก็ไกลบ้านด้วยนะครับ ก็มีงานที่พิษณุโลกด้วยนะครับ พี่น้องเลย ก็ติดตามเชียร์และให้กำลังใจน้องต้นข้าวนะครับ ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าน้องเฉิดฉาย แล้วก็ พุ่งแรงมากนะครับ แม้แต่ข่าวชายแดนของเราว่ารุนแรงแล้วกระแสก็แรงในโซเชียลแล้วแต่กระแสของน้องต้นข้าวนี่ก็ยังแหวกอากาศมาได้นะครับ พี่น้องเลย ก็บอกเลยว่า เป็นอะไรที่สุดๆมากครับ แต่ที่แน่ๆนี่ ไปที่ไหนนี่ทั้งพ่อพ่อแม่แม่ FC ของน้องต้นข้าวนี่ จัดมาลัยให้เต็ม ตลอดครับ ไม่ว่าจะเป็นมงกุฎเงิน ไปไหนก็ต้องได้แหละครับ ในชั่วโมงนี้ราชินีมงกุฎเงินไปแล้วนะครับ พี่น้อง ทั้งมาลัยทั้งมงกุฎเงิน เต็มคอตลอดครับ พี่น้องเลย FC ที่ ติดตามน้องก็คงจะชื่นใจนะครับส่วนแอดมินเองก็รอเมื่อไรน้องจะมาทำการแสดงที่โคราชนะครับ แอดมินก็คิดว่าก็น่าจะเป็นช่วงปิดเทอมนะครับ ก็คงอีกไม่นานนะครับ น้องก็คงจะได้มาทำการแสดงที่โคราชมั่ง ใครที่เป็น FC ช่องข่าวชาวบ้าน เป็นชาวโคราชมั้งครับ ทักมาใต้คลิปครับ แล้วก็ใครอยากดูน้องต้นข้าวมาร้องเพลงที่โคราชก็ทักมาใต้คลิปนะครับ FC ชาวโคราช กันเองนะครับ ทักมาพูดคุยกับแอดมินได้นะครับพี่น้องแอดมินตอบทุกคอมเมนต์ครับแล้วก็ดูทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับพี่น้อง วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดมินด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่กดติดตามให้แอดมินก็จะทำหน้าที่สื่อสารแล้วก็บอกกล่าว ข่าวสารของน้องต้นข้าวไปยาวๆครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ